ในปฐมกาลพระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินรวมทั้งทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อมาดูแลสรรพสิ่งที่ทรงสร้างและในบรรดาสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างงูฉลาดกว่าทั้งหมดงูนั้นได้ล่อลวงมนุษย์ให้ทำผิดต่อพระเจ้าโดยการกินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามซึ่งผลจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในครั้งนั้นทำให้มนุษย์ได้เกิดความทุกข์มากมายบนแผ่นดิน อย่างไรก็ตามถึงแม้มนุษย์จะทำผิดต่อพระเจ้าแต่น้ำพระทัยของพระองค์ก็ยังเมตตาต่อมนุษย์เสมอและทรงสัญญาว่าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าดีเหมือนเดิมในที่สุด พระเจ้าก็ได้ทรงทำตามพระสัญญาที่ให้ไว้โดยการทรงบุตรสุดที่รักของพระองค์มาในโลกนั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้าโดยผ่านทางหญิงพรหมาจารีคนหนึ่งที่ชื่อมารีผู้ซึ่งได้มั่นกับชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดในค่ำคืนหนึ่งณเมืองนาซาเร็ตแคว้นกาลิลีทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เข้ามาในบ้านของมารี มารีมารีเธอผู้ซึ่งพระเจ้าโปรดปรานจงชื่นชมยินดีเถิดเอะท่านเป็นใครเราไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนและเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไรอย่าตกใจไปเลยมารี Marie. เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้าเรามาเพื่อที่จะบอกว่าเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายเธอจงตั้งชื่อเขาว่าเยซู เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดสาวพมจารีที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างดิฉันจะตั้งครันและมีบุตรได้เป็นไปได้สิมารีเพราะพระจิตจะเสด็จมาและฤทธิอำนาจของพระเจ้าสูงสุดจะสถิตกับเธอฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเพื่อให้เธอแน่ใจว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ เอลิซาเบธญาติของเธอตอนนี้นางก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้วด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสูงสุดจริงหรือนี่ช่างเป็นเรื่องที่น่าย,ยินดีอะไรอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นขอให้เหตุการณ์นี้เป็นไปดังที่ท่านพูดเถิดเพราะดิฉันเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้า ฝ่ายโยเซฟคู่มั่นของมารีเมื่อรู้ว่ามารีตั้งคันก็นั่งครุ่นคิดถึงเร shameful, <turns behind. S 1> ื่องดังกล่าวจนกระทั่งเผลอหลับไปและทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาบอกกับท่านในความฝันว่าโยเซฟโยเซฟเจ้าทุกใจเรื่องที่มารีตั้งคันใช่ไหมเจ้ารู้ไม่ว่าการที่มารีตั้งคันนั้น ก็เพราะพระจิตของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไปฉะนั้นบุตรที่เกิดมาเจ้าจงตั้งชื่อว่าเยซูเพราะท่านผู้นี้จะมาช่วยประชากรของท่านให้รอดพ้นจากบาป เวลานั้นจักรพรรดิออกัสตัสมีรับสั่งให้ประชาชนทุกคนในอาณาจักรโรมันไปสำารวจสมโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนคลี่เขามาเลข5093ซื้อเนื้อเลยมานะครับขายกันถูกๆู่3อย่างสิ่งแรจ้งประโนระหว่างการซื้อาซื้อ พวกเจ้าทุกคนฟังทั้งนี้ฟังทั้งนี้พวกเจ้าทุกคนเนื่องด้วยจักรพรรดิโอกาสตัสมีรับสั่งให้ทุกคนไปสำรวจสัมโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้ไม่อย่างนั้นถือว่ามีความผิดนักดังนั้นโยเซฟ จำเป็นต้องกลับไปที่เมืองเบทเลเฮมแคว้นยูเดียเมืองที่กษัตริย์ดาวิดท,ทรงประสูติพระโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดมารีวันนี้เราคงต้องเดินทางแต่เช้าหน่อยนะ พราะระยะทางก็ไกลและเธอก็ใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้วด้วยก็ดีเหมือนกันนะโยเซฟจะได้ไปถึงที่โน่นก่อนค่ำถ้าช้าไปเราคงจะไม่มีที่พักแน่ๆเพราะคนคงจะไปที่นั่นเยอะเหมือนกันโยเซฟจึงได้พามารีออกเดินทางไปที่เบตเลเฮมทันทีแต่เนื่องด้วยมารีคันแก่จนจะคลอดเต็มทีจึงทำให้โยเซฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทำให้การเดินทางล่าชากว่าจะถึงเบตเลเฮมก็มืดค่ำพอดีโยเซฟได้พามารีเข้าไปยังที่พักแห่งหนึ่งโยเซฟฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้วทำยังไงดีล่ะฮะจริงแล้วมารีงั้นใจเย็นๆไ้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามเจ้าของโรงแรมก่อนว่าพอจะมีห้องว่างหรือให้เราบ้างหรือเปล่าคุณครับคุณครับคุณครับเอยใครนะดึกตื่นป่านี้มาเคาะอยู่ได้เออขอโทษนะครับพอมีห้องว่างเหลือพวกเราสองคนพักไหมครับเพราะตอนนี้ภรรยาของผมเธอเจ็บท้องจนจะคลอดแล้วด้วยเออขอโทษจริงๆครับท่านทั้งสองเนี่ยมาช้าไป ทุกห้องเนี่ยเต็มหมดแล้วเพราะวันเนี้ยคนที่มาที่นี่เยอะเหลือเกินแต่เอดูแล้วเนี่ยภรยาของท่านเนี่ยจนจะคลอดแล้วจริงๆด้วยและอากาศข้างนอกนี่ก็หนาวมากอ๋อข้าคิดออกแล้วเอาอย่างนี้ไหมละ่ะแต่ท่านทั้งสองไม่รังเกียจจะพักที่คอกสัตว์ของข้าแล้วก็ข้ายินดีท่านทั้งสองพักอยู่ที่นั่นฟรีในคืนนี้เลยนะโอ้ขอบคุณท่านมากที่ไหนก็ได้ขอเพียงให้มีที่พักสําหรับภรรยาของผม และลูกที่จะเกิดมาในคืนนี้ก็พอเจ้าของโรงแรมจริงพาโยเซฟและมารีไปพักที่คอกสัตว์ของเขาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนักที่นี่และเป็นยังไงท่านทั้งสองพอจะอยู่ได้นะดึกบานนี้แล้วเนี่ยคาคงหาที่อื่นให้ไม่ได้นอกจากที่นี่แล้วนะ ขอบคุณท่านอีกครั้งที่นี่ก็อบอุ่นดีเหมือนกันแถมยังมีบรรดาสัตว์เลี้ยงของท่านอยู่เป็นเพื่อนตั้งมากมายคงจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับลูกของผมมากยิ่งขึ้น เวลาที่มารีคลอดบุตรก็ามาถึงเธอคลอดบุตรเป็นชายเธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารน,นั้นอย่างทนุถนอมแล้ววางกุมารไว้ในรังยากและเธอก็ตั้งชื่อให้ว่าเยซูตามที่ทูตสวรรค์บอกโยเซฟท่านดูนี่สิช่างน่ารักจริงๆพระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์โดยทรงให้เกียรติเราทั้งสองเป็นคนต้อนรับพระองค์ ันน้ในท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บมีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งเพยงไฟและเฝ้าแกะพวกเขาอยู่พวกเจ้าว่ามะไหยคืนเนี้มันช่างหนาวจริงๆหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยเนี่ยใช่ใช่แถมดาวทุกดวงก็ส่องแสงสว่างก็ปกติด้วย,ยแต่เอ๊ถ้าพวกเจ้ามองดูดีๆจะเห็นดาวอยู่ดวงหนึ่ง เขว่ายดวงนี้นะมันสว่างกว่าดาวทุกดวงเลยนะเฮ้ยเขาว่าบวกเจ้าหยุดพูดแล้วช่วยกันไปหาไม้มาเพิ่มดีกว่านะเนี่ยไฟมันจะดับอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็ได้หนาวตายกันพอดีหรอ่ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ในทันใดนั้นเองทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ปรากฏองค์ขึ้นต่อหน้าพวกเขา ไอ้พวกเจ้าดูสิใครนะ่ะเขาว่าผีแน่ๆเลยอะ่ะพวกข้ากลัวแล้วเฮ้ยอย่าทําอะไรพวกข้าเลยนะใช่ใช่อย่าทําอะไรพวกข้าเลยนะอย่ากลัวไปเลยเราไม่ใช่ผีอย่างที่พวกเจ้าคิดเราเราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่นําเอาข่าวดีมาบอกพวกเจ้าคืนนี้ที่เบดเลเฮมได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมาเพื่อพวกเจ้าแนะ้วแล้วพวกเราจะเชื่อตามที่ท่านพูดได้อย่างไรช่ พวกเจ้าเห็นดาวดวงที่สว่างที่สุดดวงนั้นไหมตรงนั้นแหละเป็นสถานที่ประสูติของพระกุมารและเมื่อพวกเจ้าเข้าไปแล้วจะพบพระกุมารซึ่งมีผ้าพ,พันกายนอนอยู่ในรางยา้า i have been, been to love. ส่มาทั าคนเลี้ยงแกะจึงพากันไปและพบตามที่ทูตสวรรค์ทรงบอกทุกประการโอ้เป็นบุญของพวกเราจริงๆขอขอพระคุณพระเจา้าบสูงสุดที่มเมตตาและพวกข้าพระองผู้ตำต้อย นอกจากนั้นยังมีบรรดาโหราจารย์อีกสามท่านเดินทางจากบ้านเมืองของตนตามดวงดาวที่ปรากฏนำทางมาจนถึงที่ประสูติขององค์พระกุมารพวกท่านดูสิดาวดวงที่นำทางเรามาหยุดอยู่ตรงนั้นแสดงว่าที่ประสูติของผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ต้องอยู่ที่นั่นแน่เรารีบไปกันเถอะ เมื่อทั้งสามมาถึงก็เข้าไปกราบนมัสการพระกุมารและได้ถวายทองคำกํายานและมดยออแด่พระกุมารด้วยหลังจากนั้นทั้งสามก็เดินทางกลับบ้านเมืองของตนด้วยความชื่นชมยินดี นในคืนคืนนั้นข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึงพระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในร่างหญ่าเล็กๆเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุขเป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้าไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหนหรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม Joy to the world the Lord. let